ครับ ตอนนี้ โดรนร่วงแล้วนะครับ ร่วงไปในป่าปาล์มครับ ป่าปาล์มนี้นะครับ แต่ผมดูจากแว่นแล้ว เอ่อ มันอยู่ที่พื้นครับมันไม่ได้ค้างบนต้นปาล์ม นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้โหมดการค้นหา มันก็จะมีเสียงดังที่ตัวลำนะครับ <coughs> โอเคร่วงจนได้ครับเพราะ ไปเล่นตีลังกา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิป สวัสดีครับ โอเคครับได้ยินเสียงอยู่นะครับ เสียงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย สวนปาล์มก็ โอเค ขออนุญาตปีนก่อน ผมมาอยู่ในป่าปาล์มหน้าบ้านแล้วนะครับ ผมจะกดตัวนี้นะฮะ กดปุ่มนี้ ปุ่มนี้เสียงมันจะดัง นะได้ยินเสียงอยู่ อ๋อเจอแล้วครับ อยู่นี่ครับ นี่ สภาพครับมาดูสภาพที่ร่วงนะ พอดีเล่นตีลังกา เล่นตีลังกาโอเค น่าจะยังใช้งานได้นะครับทุกอย่างปกตินะครับ FPV ต้องร่วง มันจึงจะเป็น FPV โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ